ณะรองจำนวนหกรูป ที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังดังนี้ พระธรรมกวีขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิรมงคลโสพลปริยัติวิธานวิสุทธิญาณวิสิทธิ์ไพศาลศาสนกิจดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปสถิตณวัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร พระธรรมไตรโลกาจารย์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชราจารย์นานาศาสนการโกศลวิมลปัญญาโสภิตสาธกธรรมวิจิตรตรีปิฎกวิภูสิทธิยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปสถิตณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระธรรมปาโมกข์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิรากรสุนทรญาณโสพลโกศลนวกรรมวรกิจสุศรีราจานิวิทสาธกธรรมวิจิตรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปสถิตณวัดราชผาติการามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร พระธรรมรัตนดิลกขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชระเมธีอภิปูชนียสถานพิทักษ์อัคสังฆกิจบริหารธรรมปฏิภาณวิจิตรตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปสถิตณวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร พระเทพปริยัติมงคลขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมมงคลวัชโรดมสุตาคมปริยัติวิธานปรีชายานอัคคบัณฑิตไพศาลศาสนกิจดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปสถิตณวัดจองคำอำเภองาวจังหวัดลำปาง พระธรรมวิสุทธิยานขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิรคุณวิบุลประชาพัฒนาการภาวนาวิธานโกศลวิมลศาสนกิจดิลกสาธกธรรมวิจิตรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปสถิตณวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามอำเภอเชียง วันนี้พอสวประจำจังหวัดสระแก้วออกให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเข็มที่สองให้แก่กลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์พระสงฆ์และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนในหลายตำบลของอำเภอวัฒนานครและที่บ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงพร้อมทั้งมอบยาพระสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ผู้สูงอายุ ที่จังหวัดนครราชสีมาคณะแพทย์พยาบาลอาสาสมัครพอสวจิตอาสาเก้าศูนย์สี่และอสมพร้อมใจออกปฏิบัติงานฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และฉีดให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางกลุ่มด้อยโอกาสและผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนที่หน่วยบริการ ส่วนพอสวจังหวัดมุกดาหารนายเฉลิมพลมั่งคั่งผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารและคณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ บริการฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับกลุ่มเปราะบางในอำเภอคำชะอีอำเภอดอนตาลและผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์มูลนิธิพอสว ที่จังหวัดน่านนายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวมีหน่วยราชการและท้องถิ่นร่วมออกหน่วยที่โรงเรียนบ้านน้ำเค็มและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปิงหลวงอำเภอนาหมื่น และมอบยาชุดพระราชทานให้ประชาชนรวมทั้งออกเยี่ยมบ้านพร้อมมอบถุงยางชีพข้าวสารผ้าห่มและมอบรถเข็นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้กับผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส และที่เทศบาลเมืองบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีรองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพรรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มอบวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มเพื่อให้นำไปฉีดแก่ประชาชนถวายเป็นพระราชกุศล และสานต่อพระปณิธานให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้มีรายได้น้อยและประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้ได้รับวัคซีนโดยเร็วซึ่งประชาชนต่างปลื้มปิติที่ได้รับพระราชทานวัคซีนในครั้งนี้ จากสถานการณ์อุทกภัยในหลายอำเภอของจังหวัดอ่างทองซึ่งปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขังในบางอำเภอโดยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมขัง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่สองอำเภอ ได้แก่โรงครัวพระราชทานณสำนักงานเทศบาลตำบลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง ประกอบอาหารปรุงสุกวันละสามมื้อมื้อละ หนึ่งพันเก้าร้อย กล่องดำเนินการวันนี้เป็นวันสุดท้าย และโรงครัวพระราชทานณศูนย์เรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบบ้านน้ำวนตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองประกอบอาหารวันละหนึ่งมื้อจำนวน สองพันหกร้อย กล่องต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด